อยากดูสวยในชุดกระโปรง ใส่กางเกงเข้าชุดด้วย อยากทำให้เท้าของคุณเล็กลง ดูสูงขึ้นด้วย มาลองรองเท้าคู่นี้กัน ภรรยาของฉันสวมรองเท้าคู่นี้ เพราะรองเท้าคู่นี้มีความนุ่มสบายเท้ามาก ใส่แล้วให้ความรู้สึกเหมือนเหยียบทรายนุ่มๆ เหมาะมากสำหรับการช้อปปิ้งและท่องเที่ยว การสวมใส่เป็นประจำยังช่วยให้รูปร่างเท้าของคุณดีขึ้นอีกด้วย ทำให้เท้าของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และรองเท้าคู่นี้ มันแมทง่ายกว่ารองเท้าผ้าใบสำหรับใส่ไปทำงาน ระบายอากาศได้ดีกว่ารองเท้าหนัง ความรู้สึกระดับไฮเอนด์เต็มรูปแบบบนเท้า ใส่รองเท้าคู่นี้ คนอื่นชื่นชมรองเท้าที่สวยงามของเขา ใส่กับกระโปรงกับกางเกงขาบาน กางเกงยีนและกางเกงเก้าส่วนเป็นแฟชั่นมาก ตอนนี้เป็นการขายตรงจากโรงงาน พี่สาวที่ชอบ คุณสามารถซื้อหนึ่งคู่แล้วกลับไปลองอีกครั้ง หากคุณไม่ชอบคุณสามารถส่งคืนได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับการคืนและการแลกเปลี่ยนโดยไม่มีเหตุผลภายใน 7 วัน